อายุที่เรากำหนดนะครับ ตรวจฟรีนะครับ น้อยมาก จนค่อยๆสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะมีพวกที่ตรวจซ้ำอีก พวกที่ไม่อยากตรวจเลยก็ไม่ตรวจเลย นี่คือปัญหานะครับ คืออายแล้วก็ไม่แยกแยะว่าต่อเต่ากับออ่างของอาจารย์วิสิตเนี่ยไม่สนใจนะครับ ยังไงฉันก็ออ่างเหมือนเดิม คืออายตลอดกาล
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาช่วยนะครับ คือเทคโนโลยีใหม่ที่ว่าคือการดู เอช พี วี ดี เอ็น เอ มันจะมีความไวนะครับสูง แล้วมันจะตัดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านบอกที่ความเสี่ยงต่ำออกไปเลย จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องมาตรวจทีหน่อยนะครับ ว่ากลุ่มนี้มี เอช พี วี ในร่างกายก็มีโอกาสจะเป็นมาก แต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับ ที่ผมเน้นย้ำว่ากลุ่มที่ขี้อายแล้วไม่ออกมาตรวจเลย ถ้าไม่ใช้ iCheckTest เนี่ย ก็จะไม่ไม่มีไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะทำ